ครับเช้าวันนี้บรรยากาศดีมากนะครับ นะมีศาลาพักให้พระอาจารย์ได้ฉันด้วยนะครับ ตอนนี้เราออกจากบ้านคำแหวนะครับ มุ่งหน้าไปที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร แล้วก็ถึงตรงนี้ครับบรรยากาศดีมากทะเลหมอกเย็นมากครับ สวยงามสวยงามก็เลยบันทึกภาพไว้เป็น หลักฐานนะครับผมครับ ครับเช้าวันนี้ นะครับ เราออกจากบ้าน คำแหวตำบลไร่ อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร มุ่งหน้าไปที่ อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเช่นเดียวกันครับ พอดี ได้เวลาฉัน อาหารของพระอาจารย์นะครับ ก็เลยศาลาสวยงามบรรยากาศดีมากครับ ตอนเช้าเหมือนทะเลหมอกเลยครับด้านหลังครับ เนี่ยวันนี้พระอาจารย์ฉันเกลี้ยงเลยนะครับ เพราะว่าพระอาจารย์ฉันเวลาเดียวนะครับ วันนี้ต้องบอกว่า <laughs> สังกะรีเฮ็ดเส้นพระอาจารย์แล้วครับ หุงข้าวน้อยเกินไป <laughs> วันนี้พระอาจารย์นะฉันเวลาเดียวด้วยนะสังกะรีแอบเสาเลย วิถีชีวิตของพระเดินธุดงค์บนถนนคอนกรีตครับ วิถีชีวิตของพระเดินธุดงค์บนถนนคอนกรีตครับ บรรยากาศ เวลาพบค่ำ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าบนถนนหลักนะครับ ถนนหลักเส้น สกลนคร อุดร เหลืออีกอยู่ 90 กว่ากิโลจะถึงอุดรนะครับ ผมมีเวลาอีก 2 วัน วันวันหนึ่งกิจกรรมการวิ่งลักษณะนี้ ที่ผ่านมานะครับ บรรยากาศก็จะมี 6 บรรยากาศต่อวัน คือ มืด สว่าง สาย บ่าย ค่ำและก็มืด อันนี้คือวิถี เมื่อเราเข้าโปรแกรมการวิ่งลักษณะนี้นะมันก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บระยะทางไปวันละ50 กิโล อันนี้คือความสำเร็จต่อวันต่อวันนะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องอื่นนะครับ ปกติแล้วถ้าผมไม่ได้มีกิจกรรมแบบนี้เดิน2 กิโลมันยังไม่เอาเลยนะก็ขับรถไปนะครับ แต่เมื่อมีกิจกรรมแบบนี้แล้ว เราต้องทำใจทำให้ได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับผม